สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาลอง โปรแกรม CAD อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมที่ชื่อ nanoCAD นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เว็บไซต์ของ nanoCAD นะครับ ถ้าเรากดปุ่มคำว่าดาวน์โหลด Free Trial มันก็จะพามาเราอยู่ที่หน้านี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเขาก็จะขายเป็น nanoCAD อยู่ที่ nanoCAD Plus รุ่น 11 นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวดาวน์โหลด free trial ให้ลองแบบทดลองนะครับ แต่เราไม่ใช้ตัวนี้ครับ เราก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีตัว for construction อะไรต้องไปอ่านรายละเอียดอีกทีหนึ่งแต่ตัวที่เราสนใจจะอยู่ข้างล่างสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็น nanoCAD Professional ครับ เป็นระดับของ Professional Grade ก็คือระดับมืออาชีพเลย แล้วก็มีหน้าตาสวยงามนะครับสำหรับใช้ในการเขียนแบบนะครับ แล้วก็เปิดไอตัว DWG ได้ แล้วก็จะมีตัว Open API Open API พวกนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับเขียนสคริปต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะกล่าวถึงตรงนี้อีกทีหนึ่งทีนี้จะเห็นได้ว่าไอ้ตรงจุดที่น่าสนใจก็คือฟรีครับ totally free ฟรีที่ใช้งานแล้วก็แชร์ได้ no crash อันนี้ผมก็เข้าใจว่าไม่จับฮะ no gotcha ก็คือไม่มีละไม่จับเหมือนกันไม่ได้ละเป็นคำออกแสลงแสลงหน่อย แล้วก็ no compromise ก็คือไม่มีการต่อรอง สรุปก็คือไม่จับฮะไม่ต้องมาต่อรอง แล้วก็ปุ่มตรงนี้ก็คือดาวน์โหลดฟรีนั้นถ้าใครกดปุ่มตัวนี้ดาวน์โหลดฟรีนะครับ มันก็จะพาไปอยู่ที่หน้าบอกไว้ว่าเป็น nanoCAD เวอร์ชัน5 นะครับ แล้วก็เป็นคงเป็นเวอร์ชันเก่าครับ อยู่ที่ประมาณ 32 บิตฮะ แล้วต่อมานะครับ มันก็จะมีปุ่มให้กดตัวดาวน์โหลด แล้วก็บอกสเปคนะครับ เท่าที่ผมจำได้ว่าตอนกดดาวน์โหลดเนี่ย มันจะพาไปให้กรอก ข้อมูลของตัวอีเมลไว้นะครับ แล้วมันก็จะส่งในเจ้าตัวต้องไปกรอกอีเมลตรงที่ใดที่หนึ่งผมจำไม่ได้นี่จะเตรียมดาวน์โหลดแล้วแต่ผมคงไม่เอา ดาวน์โหลดตัวนี้มาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ product serial number เนี่ยครับ มันจะพอกดดาวน์โหลดปั๊บ มันจะมี serial number ส่งไปให้ในอีเมลนะครับ ตอนติดตั้งเนี่ยมันก็จะต้องการในการกรอกข้อมูลตรงนี้ลงไปนิดนึงนะสำหรับขั้นตอนการติดตั้งก็ไปลองไล่ดูในอินเทอร์เน็ตแล้วกันฮะ จะมีใน YouTube บางเจ้านะครับ เอาละเราก็แนะนำตัว nanoCAD คร่าวๆแล้วนะว่าเราก็หาได้ที่นี่นะครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปดูตัว nanoCAD นะครับเราก็จะมาดูตัวที่เว็บ ที่อยู่ในกลุ่มที่ชื่อว่า Open Design Alliance นะเท่าที่ผมลองเล่นดูนะครับ คือพวกสคริปต์ต่างๆเนี่ยเขาจะถูกออกแบบด้วยกลุ่มเหล่านี้ฮะก็คือมีบริษัท Autodesk เนี่ยเป็นตัวโต้โผนะครับ นี่ผมไล่ลงมามันก็จะมีกลุ่มพวกการออกแบบว่าไอ้เจ้าตัวของสคริปต์พวกนี้ฮะจะต้องชื่อเดียวกันนะทำให้ผมทราบว่า อ๋อมิน่าเวลาผมไปรันใน BricsCAD มันก็ใช้ตัว VBA ใช้กับของ AutoCAD ได้ อย่างตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นของสมาชิกนะครับ ถ้าเราไล่ไปก็จะมี Nanosoft นั้น Nanosoft ก็อยู่ในกลุ่มตัวนี้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นตัว VBScript ของเจ้าตัว Nanosoft มันก็จะใกล้เคียงฮะถึงจะไม่ได้ไม่100%อาจจะเป็นเพราะมันเป็นรุ่นเก่าด้วยหรือเปล่านะฮะ รุ่นที่เราใช้เนี่ยมันรุ่น 5 แต่รุ่นที่เขาขายมันเป็นรุ่น 11 มันก็ต่างรุ่นกันเยอะพอสมควรนะครับ แต่ในระดับที่เอาไปใช้งานผมก็มองดูว่ามันก็โอเคนะครับ ในระดับโปรแกรมฟรีแล้วก็มีความสามารถค่อนข้าง เยอะที่สุดเท่าที่ผมไล่รีวิวมานะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราทราบว่ามันอยู่ในกลุ่มของเครือ Alliance ของ AutoCAD ทำให้ คู่มือในการใช้มันก็เลยพอจะงมๆได้ฮะแล้วก็ใช้ของแนว AutoCAD แล้วก็ลองไล่ไปครับ คราวนี้ผมจะพามาดูเจ้าตัว nanoCAD ครับ ผมก็เปิดไปค้างไว้แล้วนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้โปรแกรมหน้าตาดังแสดงนะครับ อันนี้ผมก็เปิดตัว Help About Show ไว้นะครับ ผมก็จะเป็นรุ่น 5 นะครับ รุ่น 5 นะครับนี้เขาก็แจกฟรีไปแล้ว ผมก็ลงทะเบียน license ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมานะครับ พอเราเข้ามาดูในตัว New File มันก็จะมีไอ้เจ้าตัวเปิดปุ่ม snap เปิดปุ่มกิจอะไรประมาณนี้ฮะ ผิดนี่เดี๋ยวต้องไปตั้งพอดีผมเองก็ยังไม่ได้ตั้งนะครับ ก็คือไม่ได้เล่นนานละ ตัวนี้คือเคยลงไว้ตั้งแต่รุ่นแรก ๆ เลยครับ แล้วก็เครื่องโน้ตบุ๊กเก่ามากละ อันนี้โน้ตบุ๊กตัวใหม่ก็เพิ่งได้ลงนะครับ ลืมมันไปเลยนะเนี่ย หลังจากมาเล่น QCAD กับ LibreCAD แล้วก็เห็นนึกได้ตัวว่าน่าจะลอง nanoCAD ด้วยนะครับ เนื่องจากตอนนี้ผมจะเริ่มหัดการเขียนแบบนะครับงั้นมาเริ่มหัดการเขียนแบบก็ต้องไล่ลองทุกตัว ตอนนี้ถ้าเราลองดูนะครับ ก็เห็นได้ว่ามันก็จะมีตัวเนี่ยฮะ ถ้ากดปุ่มเล็กๆตัวนี้ก็จะมี Layer Manager ฮะ มันก็จะให้เราบวก Manager ได้ บวกไอตัว Layer เข้าไปได้ แต่เดี๋ยวผมก็คงจะไม่กดปุ่มบวก Layer ตรงนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็คงจะใช้วิธีก็คือรันเอาแล้วกันนะครับ มันก็จะสามารถไล่ layer ต่างๆ แล้วแต่ที่มันอยากจะต้องการนะครับ อันนี้ปุ่มผมก็ขอเวลาไปดูนิดนึงเนื่องจากว่า เรายังใหม่อยู่นิดนึงฮะ ก็ test layer มั่วๆไปก่อนนะ แล้วก็ปรับอ๋อเส้นยังไม่มีฮะ อันนี้ต้องไปโหลดเส้นก่อนนะครับ อันนี้เส้นถ้าเราจะโหลดนะครับ ทีนี้เท่าที่ผมดูอยู่ใน format นะครับ แล้วก็มาที่ตัว style นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ format style พอกดเมนูตัวนี้ขึ้นมา มันก็จะมี line type manager แล้วก็มากดปุ่ม open นะครับ มันก็จะมีให้เลือก ผมก็จะเลือกเป็น CAD ISO ผมเข้าใจว่าตัวนี้มันเป็นนิ้ว ตัวนี้น่าจะเป็น ISO น่าจะเป็นมิลลิเมตรนะครับ เราก็กดตรงนี้โอเค มันก็จะมีเส้นให้เลือกนะครับ ทีนี้ผมก็จะเลือกอยู่ประมาณสัก3-4 เส้นอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วพอกดโอเค มันก็จะ add เส้นเข้าไปนะครับ พอหลังจาก add เส้นเข้าไปกลับมาจัดการที่ layer manager อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ปุ่มเส้นของเราก็จะมีเส้นปรากฏขึ้นมาเอาละสำหรับใครจะ test เส้นนะครับ ก็มาบวกเส้นเพิ่มเข้าไป วันนี้ผมจะรีวิวคร่าวๆง่ายๆเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เป้าหมายหลักของผมก็คือ ผมอยากจะทำการเขียนแบบนะครับอันนี้ผมก็เขียนแบบถ้าเราเขียนด้วยเส้นเราก็กดปุ่มไปเลยฮะ ลากเส้นสักเส้นหนึ่งทีนี้สิ่งที่ผมอยากให้คุณเห็นดูก็คือมันจะมีไอตัวหน้าต่าง property นะครับ หรือ inspect นะครับ inspect แต่ผมจะเทียบผมจะเรียกว่าหน้าต่าง property แล้วกันนะ มันจะไปปรับน้ำหนักเส้น start x start y พวกนี้ผมว่าคุณสมบัติมัน ก็ดูแล้วหน้าตาคล้ายๆกับพวกโปรแกรม AutoCAD รุ่นเก่าๆอะฮะ ก็ feeling ผมว่าได้นะฮะ feeling นี่ใกล้เคียงกับ AutoCAD รุ่นเก่ามีตัว Command Line แต่ Command Line ตัวนี้เท่าที่ผม test ดูก็คือจะเรียก line ธรรมดาได้ แล้วก็วาง point เข้าไปฮะ point ตัวนี้ใส่เป็นจุดก็ได้ฮะ พิมพ์ก็เป็นจุดแล้วก็ใส่ 100 คอมมา 100 อีกทีหนึ่งเคาะ enter ตัดเข้าไปฮะ แล้วก็ตัด enter อีกทีก็กลับเข้ามาคืน มันก็จะได้เส้นขึ้นมาหนึ่งเส้น แต่ตัวนี้มันจะไม่เหมือน CAD ตัวรุ่นเก่า 100%ที่ใส่ตัว semicolon แล้วแยกไม่ได้นะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นพวก CAD ใหม่ๆเนี่ย มันจะใส่พวก semicolon แล้วแยกได้ ตัวนี้นะครับ มันจะบอกว่า invalid keyword ก็คือไม่รู้จักนะครับงั้นตัวนี้ก็ไม่สามารถป้อนเป็นตัว multi line command คล้ายๆ CAD ตัวใหม่ได้ แต่เท่าที่ผม search ดูในคู่มือนะครับ ถ้าเป็นรุ่น 11 น่าจะได้ แต่นี้ผมก็ยังไม่มีรุ่น 11 ลอง ถ้าใครอยากได้ nanoCAD 11 ลองต้องไปสมัครเป็น developer นะครับ ทีนี้ผมไม่รู้เงื่อนไขว่าถ้าเป็น developer รุ่น 11 แล้วมันมีขีดจำกัดอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ลองนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาแล้วเงื่อนไขมันไม่จำกัดในการใช้งานมาก ผมอาจจะไปเอารุ่น nanoCAD 11 มาลองก็ได้นะครับ จะรู้ว่า command มันใช้ได้ไหม แต่ในเมื่อ nanoCAD 5 มันใช้ command ไม่ได้ แต่มันก็ไม่ได้มีปัญหากับอะไรกับเรามากมาย เพราะมันมีปุ่มตัวนี้ครับ Tool แล้ว Script นะ ซึ่งมันจะมีสคริปต์ให้เลือกอยู่ 3 ตัวฮะ ก็คือตัว Visual Basic Script ตัว Java Script แล้วก็ LISP นะครับ ทีนี้ Visual Basic Script ก็เข้าทางผมสิฮะ เพราะว่าผมนี่เป็นคนที่ค่อนข้างมีความคุ้นเคยกับไอตัว Visual Basic อยู่แล้วมาตั้งแต่ Excel ถ้าใครไล่ดูจากคลิปเก่าๆ ก็เห็นว่าผมไล่ Visual Basic อย่างเดียวเลยครับ ส่วน JavaScript ตัวนี้ก็ลองหัดมาบ้างแล้ว เดี๋ยวจะลองหัดดูฮะ คือถ้าเป็น JavaScript Control ในเว็บเพจเคยเล่นอยู่ แต่ JavaScript ถ้าย้ายมา Control เจ้าตัวในกลุ่ม CAD นะฮะ อันนี้ยังไม่เคยลองนะครับ เดี๋ยวจะต้องลองแปลงที วันนี้ผมจะขอนำเสนอเพื่อเป็นการรีวิวทดลองตัว nanoCAD นะครับ ก็คือใช้ Visual Script แล้วกันนะ เอาละเราก็ดูว่าผมต้องการเขียนอะไร ผมอยากเขียนเจ้าตัวนี้ฮะ นี่คือผมต้องการเขียนเจ้าตัวเส้นกริดแล้วกันนะ footing เอาไว้ก่อนแล้วกัน ผมเอากริดตัวนี้โครงคล้ายๆแบบนี้ฮะ แล้วก็จะมีกริดแนวแกน x ก็คือ 1 2 3 โดยมีระยะ 4 เมตร 3 เมตร ซึ่งเดี๋ยวตอนผมเขียนนะครับ ผมจะเขียนเป็น 4,000 มิล 3,000 มิลนะครับ อยากจะเขียนตามแบบรุ่นใหม่ไหนๆก็เพิ่งหัดนะครับ ก็เขียนตามมาตรฐานใหม่แล้วกัน มาตรฐานใหม่อยากจะให้หน่วยเป็นมิลนะครับ วสท.ประกาศไว้ให้หน่วยเป็นมิล ดังนั้นจะได้ไม่มีทศนิยม ผมจะแปลงตัวนี้เป็นมิลให้หมดเลยนะครับสำหรับคนที่เขียนด้วย CAD รุ่นเก่าๆ ก็คงต้องไปแปลงหน่วยย้อนกลับเองแล้วกันนะครับ ถัดมานะครับไอตัวของแกน y ก็จะมีตัว A B C D โดยมีระยะ span อยู่ที่ 3 เมตรครึ่งหรือ 3,500 มิล 200 มิล แล้วก็ 400 มิลจำตัวเลขไว้นะครับ ซึ่งเลขตัวนี้ผมจะไปแปลงเลยครับ แปลงเป็นพิกัด x y เดี๋ยวผมจะให้จุดตรงนี้ a 1เป็น 00 นะครับ กลับไปดูที่ตัวสคริปต์ที่ผมจัดการเตรียมไว้แล้วนะครับ สคริปต์ชุดนี้ผมได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วว่าเป็นยังไง ซึ่งอันนี้ผมจะอธิบายรีวิวด้วยความรวดเร็วแล้วกันนะสคริปต์ชุดนี้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะ Copy แล้วเอาไปแปะไว้ในตัวคำอธิบายของเจ้าคลิปตัวนี้นะครับ คลิปตัวนี้ถ้าใครอยากทดลองก็ Copy สคริปต์ตัวนี้เอาไปแปะไว้ใน ไฟล์ที่ชื่อว่า gridline.vbs VBS ก็คือ Visual Basic Script นะครับ Copy ชุดคำสั่งชุดนี้ทั้งหมดฮะไล่ลงมานะครับ ถ้าไล่ลงมาไล่ลงมาไล่ลงมาจนจบเนี่ย มันจะมีชุดคำสั่งอยู่แค่ประมาณ 97 บรรทัดนะครับ เดี๋ยวผมจะ Copy แล้วก็เอาไปแปะไว้ ใครอยากลอง Copy ไปรัน ผมว่ามันน่าจะรันได้นะครับ เอาละเรามาลองรีวิวดูตัวชุดคำสั่งแรกที่ผม test ดูนะครับ ก็คือผมต้องการโหลดลายเส้นก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมโหลดเส้นละ center x กับ center 2 center 2x เอาไปใช้ที่ grid line คราวนี้เทคนิคของมันก็คือมันจะใช้คำสั่ง thisDrawing.linetype.load นะครับคำสั่งชุดนี้มันจะ compatible match กับไอตัวของ Autodesk หรือ AutoCAD นะครับดังนั้นผมก็เลยมา แต่ว่ามันติดอยู่นิดนึงก็คือ ผมไปอ่าน trick ในฟอรัมของ nanoCAD เขาบอกว่า ตรงนี้ต้องใส่ path เข้าไปด้วยฮะ ดังนั้นถ้าติดตั้ง nanoCAD เข้าไปแล้วผมก็เข้าใจว่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้ทุกคนนะครับ อันนี้ผมใช้เป็น Windows 10 ผมก็เลยเข้าใจว่าทุกคนต้องอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ไป search จนเจอไฟล์ที่ชื่อว่า nanoCAD iso.line นะครับ เราถึงจะโหลดไอตัว line type ได้นะครับตรงจุดนี้ผมก็เลยติดเพิ่มอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราต้องการรันสคริปต์ในไฟล์เดิมเนี่ย มันจะมีปัญหาอยู่ว่าถ้า layer มันเคยสร้างไอ้ไม่ใช่ layer ฮะ line type ที่มันเคยโหลดแล้ว ถ้ามันเคยโหลดแล้วเนี่ย มันโหลดอีกทีมจะ error ฮะ ผมก็งงๆนะมันไม่ยอมเขียนเส้นนะ อ๋อ ก็ไป search สคริปต์ตัวนี้เจอครับ ผมก็เจอฟังก์ชันชุดนี้ อันนี้ก็คือบอกได้เลยว่าชุดนี้ไป hack มาจากในเว็บไซต์ฮะ ในเว็บไซต์เขาก็เขียนสคริปต์ให้เช็คฮะว่าไอตัว drawing line type ของเราเนี่ย มันเคยเจอคำว่า center ยัง ถ้าเจอคำว่า center แล้วมันก็ข้ามไปเลย ก็คือ exit ไปเลยครับ exit for end if แล้วมันก็บอกว่า not found ก็คือถ้าเจอก็คือ true not found ก็เป็น false false ก็ไม่ทำงาน คือพูดง่ายๆ ถ้าเจอว่ามีตัว line type เป็น line center ขีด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 แล้ว ก็ไม่โหลด แต่ถ้าเจอใหม่ก็โหลด ถึงเวลาคุณก็ใช้งานแค่นี้อย่างเดียวครับ เรียกโหลด line type ดังนั้นใครต้องการสร้างไอ้ตัว line type ก็โหลดเหมือนตัวนี้เลยครับ ส่วนมันจะชื่ออะไรไปเปิดดูแล้วกันนะครับ มันจะอยู่ในตัว nanoCAD นะครับ ก็มาที่ format แล้วก็มาที่ไอตัว style พอเปิดมาปั๊บเราก็ทำการ open load นะครับ แล้วก็คลิกตัว ncat nanoCAD iso.line open ปั๊บ มันก็จะมีชื่อนะครับ คล้ายๆของในตัว AutoCAD ที่เป็น standard เขาอยู่แล้วเขากำหนดชื่อ ชื่อนี้ดูแล้วมันมามาตรฐานเลยฮะ คือ CAD ทุกตัวที่อยู่ใน Alliance เดียวกัน จะต้องตั้งเป็นมาตรฐานเดียวกันฮะ ตั้งชื่อตัวนี้โหลดเข้าไปเลย ใครอยากได้เส้นตัวไหนจำชื่อไว้ จดใส่กระดาษแล้วก็ Copy ไปแปะ ผมก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร ถ้าจดชื่อตามนี้ไปน่าจะโหลดได้ฮะ อันนี้ผมทดลองกับ Center Center 2 และ Center X 2 ดูแล้วโหลดได้ฮะ โหลดได้ เอาเจ้าตัว command ตัวชุดที่ผมให้ไปตัวนี้นะครับ ที่ผมไปตามมาได้เลยครับ หลังจากเสร็จสิ้นบรรทัดที่ 21 ไปแล้วนะครับ มันก็จะเข้าสู่ส่วนการสร้าง layer ผมก็จะสั่งสร้าง layer layer 1เท่ากับ drawing layer add ตัวนี้สร้างแล้วสร้างอีกได้ฮะไม่สนใจอันนี้งั้นผมก็ไม่ต้องทำอะไรมาก แล้วก็ set layer ตัวนี้ให้เป็นสีแดงนะครับ S กิจตัวนี้ผมตั้งตามผมไปดาวน์โหลด คู่มือมาตรฐานของงานเขียนแบบของสถาปนิกมานะครับ ของสมาคมสถาปนิกสยาม อีกอันนึงก็เป็นคู่มือของวิศวกรรมสถานนะของวลท ผมก็ไปซื้อหนังสือมา 2-3 เล่มนะครับไอตัวเล่มมาตรฐานงานเขียนแบบผมไปเก็บไว้ที่ไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอ แต่ว่าจะมีเล่มนึงคือมาตรฐานงาน เขียนแบบที่เราต้องเตรียมให้เจ้าของมีเล่มนี้ ผมก็เปิดมาก็หลักการเดียวกันนะใช้วิธีตั้งชื่อตามระบบของ AIA นะครับ ก็คือเป็นของตัวขึ้นหลักแรกนะครับ ก็เป็น structure นะครับ S แรกถ้าเป็นของสถาปัตย์จะตั้ง layer ตัวนี้ว่า S ตัวนี้ก็เป็นชื่อไอตัว major grid major group นะครับ อันนี้ก็เป็น grid ผมก็ลองตั้งมาก่อน นี่จากผมส่วนตัวก็ประสบการณ์เขียนแบบไม่ค่อยเยอะมาก ก็เลยตั้งตามนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ แต่ด้วยความที่ไม่ค่อยได้เขียนแบบก็เลยเป็นการเขียนแบบแบบใช้สคริปต์เป็นหลักนะครับ เหมือนเขียนโปรแกรมมากกว่า เอาละ อันนี้ผมก็ทำการ set layer S grid แล้วก็ทำการ add line เข้าไปฮะ ซึ่งการ add line ตัวนี้มันจะมีความต่างจากของ AutoCAD นิดนึงก็คือ ถ้าเป็นของ AutoCAD ชุดนี้นะครับ จะเป็น array 3 แบบจุด x y z แต่มันเป็นของเจ้าตัว nanoCAD ป้อนเป็น string ดื้อๆเลยฮะ ก็คือใส่ฟันหนูครอบเดี๋ยวมันจะไป split เอาเองอ๋อตรงนี้แหละที่เป็นความแตกต่าง ซึ่งพอผมจับหลักได้นะครับ ผมก็ modify หมดเลยนะครับ อันนี้มันก็จะลากที่ x 0แล้วก็ y ลบ1,500งั้นจะเป็นเส้นในแนวดิ่งนะครับ ก็คือลงไปประมาณเมตร50แล้วก็ขึ้นไปตัวนี้ผมคำนวณพอดีใช้โปรแกรม Excel อีกตัวหนึ่งคำนวณ ในอนาคตเดี๋ยวผมจะลอง modify ให้มันป้อนได้ดีกว่านี้นะครับ อันนี้ผมต้องการแค่ทดสอบเฉยๆฮะ ลากเส้น grid จบ ต่อไปก็สร้าง grid ident grid ident ตัวนี้ก็จะเป็นพวก label text นะครับ บอกว่า grid เป็นเบอร์อะไรนะครับ ผมก็จะวงกลม AddCircle พร้อมกับเจ้าตัว add ตัวนี้เข้าไปฮะ ก็คือเขียน script AddText พอดีทุกครั้งที่มัน AddText เข้าไปเนี่ย ผมต้องการให้มันมีการ arrange middle นะครับ อันนี้ AC arrange middle ปรากฏว่าโอเค match กับไอตัวของ AutoCAD ตัวนี้ใช้ได้เลยครับ มีtrick อยู่นิดนึงก็คือ alignment ต้องขึ้นมาก่อนตัว text alignment point นะครับ ผมสลับที่กันไปแล้วมันไม่ทำงานผมงงนะ คือไม่ error แต่ไม่ทำงาน ก็เลยไม่แน่ใจถ้าเป็นรันใน AutoCAD ไม่เป็นไร แต่พอรันใน nanoCAD นะครับ คู่นี้ต้องสลับกันแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับก็เรียกเจ้าตัว subroutine ตัวนี้เลย ก็คือบอกจะเอาอะไร point ไหนใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะ label ให้มาเองนะครับ ถัดมานะครับก็คือเป็นตัว dim alignment ก็คือจะเป็น dimension นะ อันนี้ผมใส่ dimension ก็เลยเขียนโปรแกรมให้ใส่เป็นจุดแล้วกันฮะ ก็คือบอกจุด 1 จุด 2 ก็จุดวาง text ข้อความนะครับ ป้อนคลิก 3 ทีเหมือนเราป้อนนะครับ แล้วก็สั่งเข้าไป แต่นี้ผมตั้ง property มันเยอะนิดนึงก็คือ ผมตั้งทั้งตัวความสูงข้อความแล้วก็ตัว text gap arrowhead type arrowhead type ตัวนี้จริงๆ แล้วเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชื่อก็ดีนะแต่ว่าผมใช้วิธีนับเอาฮะ ถ้าเราต้องการปรับ arrowhead type เนี่ย เดี๋ยวจะเห็นได้ว่าถ้าเราวางเจ้าตัว dimension ลงไปนะครับ เดี๋ยวเขียน dimension อยู่ไหนเนี่ย หาก่อนสิ เออ ไม่ได้เล่นนานอายุนี่นี่นี่ 1 จุด 2 จุด 3 จุด ครบ 3 จุดกด Escape เห็นไหมครับ ถ้าเราคลิกตัวนี้ปั๊บ ตัวหน้าต่าง Property มันจะมีให้เลือกฮะ ทีนี้เวลาผมเลือกในการเขียนโปรแกรมก็คือ arrowhead type เนี่ย อยากได้เป็นรูปอะไรฮะ drop ลงมา แล้วนับไปฮะ1ไป0ตัวนี้เริ่ม 0 1 2 3 4 5 6 7 คือลำดับของมันจะไล่ตามของ AutoCAD นะครับ ดังนั้นอยากตั้งเป็นหัวอะไรนับเป็นตัวเลข แล้วผมก็จดตัวเลขตัวนี้เอามาใส่แล้ว test ดูฮะ arrowhead type เป็นเบอร์อะไรไล่ตัวเลขไปเรื่อยๆ มันจะไล่ตามลำดับลงมา จริงๆแล้ว AutoCAD มันมีชื่อนะครับ พอดีตัวนี้ผมลืมไปตามมา ถ้าไปตามมามันน่าจะมี arrowhead type แล้วบอกเป็น AC คล้ายๆกับตัวที่ผมไล่เป็น AC color ด้านบนตัวนี้ฮะ AC color ด้านบนตัวนี้ผมเป็น AC magenta ก็คือเป็นสีออกม่วงๆหน่อย AC น่าจะเป็น AutoCAD เป็นคนกำหนดนะครับ Open Design Alliance ก็เลยต้องเอาตามไปฮะ เอาละครับคราวนี้ก็เขียน dim dimension ผมก็สั่งลาก dim dimension เลยครับว่าใส่ป้อนแต่ละจุดแต่ละจุดไปนะครับ แล้วก็สั่งรันแล้วสุดท้ายผมก็สั่งเป็น drawing application zoom all แล้วก็มันอยู่ตรงไหนก็ช่างเดี๋ยวจะซูมมาฟับมา เอาละครับ ไล่อธิบายสคริปต์คร่าวๆเสร็จมาลองรันดูเลยครับ อันนี้ผมก็ Ctrl A แล้วก็ delete ทิ้งไปนะครับ delete delete ลบทิ้งไปแล้วเรียบร้อย เอาละพร้อมแล้วครับ วิธีรันสคริปต์ของตัวนี้ก็คือ เราต้องเขียนสคริปต์เนี่ย grid line ตัวนี้ฮะ VBS แล้วเซฟเก็บไว้ อันนี้ผมเซฟเก็บไว้ใน Drive C ชื่อว่า YouTube Demo /nanocad ชื่อว่า gridline.vbs นะครับจำ YouTube ไว้ แต่ว่าจริงๆ แล้วผมก็โหลดเล่นครั้งหนึ่งแล้วล่ะดังนั้นเวลาผมเรียกก็คือผมจะ tool script แล้วก็มาที่ Visual Basic Script คลิกตรงนี้เลยครับนะครับ เลือกตามที่เห็นเลยนะครับ เลือกเมนู Tool Script Visual Basic Script กดคลิกเลยจึ๊บ มันจะปรากฏหน้าต่าง Dialog นะครับ ให้ดาวน์โหลดนะครับ เราก็จะดาวน์โหลดเราก็เลือกอันนี้พอดีผมเลือกไว้แล้วอยู่ที่ Drive C YouTube Demo nanoCAD อันนี้ก็คือไฟล์ Grid Line นั้นจะเห็นได้ว่าในของ nanoCAD มันไม่มี Editor นะครับ เราก็ต้องไปลงตัว Notepad++ ตัวนี้ครับ Notepad++ ตัวนี้จะเป็นตัวสำหรับเอาไว้เขียนโปรแกรมได้ฮะ โปรแกรมเมอร์ชอบลงไว้ฮะ งั้นเวลาเขียนโปรแกรมต้องเขียนตรงนี้แล้วโหลดมา แล้วเวลา error เดี๋ยวมันจะฟ้องไว้แถวๆตรงนี้ฮะ ถ้ามัน error ไหนเราก็แก้ตามบรรทัดไปเรื่อยๆกัน นี่ผมก็ debug แก้เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วล่ะ Open มันก็จะทำงานนะ ชัวเรียบร้อยได้เส้นกริดแล้วครับ นี่ผมก็รีวิวการ demo การเขียนแบบ ในตัวโปรแกรม nanoCAD นะครับ อันนี้สรุปก็ไปลองรันดูแล้วกันฮะ ลบทิ้ง รันใหม่ซิ Tool Script Grid Line ชัวแจม ปิดทิ้งเลย ไม่สนใจ no ไม่เซฟด้วย New ใหม่ New ใหม่ Tool Script Visual Basic Grid Line Open จัวเรียบร้อยครับ เอาละครับ อันนี้ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้สำหรับเท่านี้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็เดี๋ยวจะ Copy ตัวนี้ไว้ในคอมเมนต์นะครับ ถ้าลืมก็ทวงเอาแล้วกันนะครับ โพสต์ทวงมาแล้วกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปทดลองดูแล้วกันนะครับ จบการรีวิว nanoCAD 5 รุ่นทดสอบรุ่นฟรีนะครับ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ